บางคนนะอาจจะอยากขายเสื้อผ้าอาจจะอยากขายอาหาร หรือว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่ออนไลน์อยากทำเพจอยากทำช่อง แต่พอจะเริ่มทำแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหคนนั้นก็ทำคนนี้ก็ทำคนนั้นก็ขาย คนนี้คนติดตามเยอะมากเลย คนนี้ช่องใหญ่มากเลยแล้วฉันจะรอดไหมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันนี้ติน่าก็จะมาบอก 3 แนวคิดหลักๆ เลยนะ เวลาที่มีคู่แข่งว่าเราจะจัดการยังไงดี อย่างแรกเลยนะคะก็คืออย่าคิดว่าคู่แข่งเป็นสิ่งไม่ดี อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีคู่แข่งนะในแวดวงธุรกิจนะหรือการขายของออนไลน์ก็แล้วแต่ อะไรที่มีคู่แข่งแปลว่าสิ่งนั้นเนี่ยมัน work แปลว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันทำเงินได้ ก็คือลองคิดดูถ้าสมมติว่ามันทำเงินไม่ได้อะไม่มีใครเขาทำหรอกไม่มีใครเขาขายหรอกเข้าใจว่าคือจะขายก็อาจจะขายไม่ได้ด้วยซ้ำไป ถ้าสมมติว่ามันไม่มีคู่แข่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีคู่แข่งมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าสิ่งที่เราต้องการจะขาย หรือว่าสิ่งที่เราต้องการจะทำเนี่ยมัน work ถูกไหมเช่นติน่าเนี่ยสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมมีคนสอนภาษาอังกฤษเยอะไหมในประเทศไทยมีเยอะมาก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 แล้วถามว่าทำไมเขายังสอนกันอยู่ ยังมีครูสอนภาษาแบบผุดขึ้นมาเรื่อยๆผุดขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันสอนแล้วได้เงิน มันมีเงินอยู่ในนั้นเข้าใจว่ามันมีเงินอยู่ในนั้น หรือบางคนจะทำอาหารเสริม โอ้โห คนทำอาหารเสริมเยอะมาก ถามว่าทำไมคู่แข่งมันถึงเยอะ มันเยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าใครๆก็อยากทำ ทำแล้วมันทำเงินได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่ามองว่าเป็นข้อเสียอะไรก็แล้วแต่ที่มีคนทำมาก่อน แล้วประสบความสำเร็จด้วย แปลว่ามันมีช่องทางที่เราก็สามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน ซึ่งวิธีง่าย ๆ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้แบบเขานะคะ ก็คือไปศึกษาดูว่าเขาทำยังไง เออแค่นั้นเลยจบนะคะอย่างติน่าตอนที่จะเริ่มสอนภาษาเนี่ยติน่าก็ไปดูเลยใครที่สอนภาษาแบบตัว top ๆนะคะของประเทศไทยว่าเขาทำกันยังไง และติน่าก็ทำไมก็ทำตามเลยดูว่าเขาโพสอะไรเขามีช่องไหมเขาทำอะไรแล้ว work เขาทำอะไรแล้วมันไม่ work แล้วเราสามารถที่จะนำมาปรับใช้กับตัวเราได้ยังไงนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่ใช่สตีฟจ็อบหรือเราไม่ใช่อีลอนมัสหรืออะไรเงี้ยการที่เราจะผลิตอะไรออกมาแล้วมันเป็นแบบโอ้โหสิ่งแรกในโลกแบบโอ้โหนวัตกรรมยิ่งใหญ่มากหรืออะไรเงี้ยคนมารุมซื้อมันเป็นไปได้ยากนะคะมันเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูเลยว่าสิ่งที่เราอยากจะขายเนี่ยมีคู่แข่งไหมแล้วคนที่เขาเป็นคู่แข่งของเราเนี่ยเอาแบบตัว top ๆนะเอาแบบที่ประสบความสำเร็จนะเขาทำยังไงแล้วเราสามารถที่จะทำตามได้หรือเปล่า ต่อไปอย่างที่2นะคะก็คือการหาจุดเด่นของตัวเอง เพราะว่าพอเราศึกษาแล้วว่าคู่แข่งเราทำยังไงเนี่ยเราจะไปก๊อปปี้เขาแบบคำต่อคำคำต่อคำได้ไหมไม่ได้นะคะไม่ได้เราเนี่ยจะต้องมีอะไรที่เด่นออกมา หรือว่าจะต้องมีอะไรที่แตกต่างจากเขานะคะ อย่างติน่าเนี่ยติน่าสอนภาษาอังกฤษเนี่ยติน่าดูแลแต่ละช่องแต่ละคนเนี่ยคือบางทีใช้ศัพท์ยากเกินไป เข้าใจไหมเราก็จะชอบใช้คำที่แบบที่มันบอกประเภทของคำหรือบอกประเภทหมวดหมู่ของประโยคต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งติน่ารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอะไรเลยเข้าใจว่าบางคนมานั่งบอกว่า present simple tense present continuous tense การใช้ be การใช้ verb going to be หรืออะไรการใช้ condition conjunction หรืออะไรก็ไม่รู้ที่เรารู้สึกว่าจำไปทำไมไม่ต้องจำไม่ต้องจำเข้าใจป่ะเพราะว่าเวลาที่เราไปพูดจริงๆเนี่ยชาวต่างชาติเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเข้าใจไหมส่วนใหญ่เจ้าของภาษาเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ grammar เลยนะลองไปถามเขาดิเธอรู้ไหมว่า conjunction คืออะไร <laughs> มันมีน้อยคนนะที่สามารถตอบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอติน่ารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นติน่าก็ไปสอนแบบอื่น คือสอนแบบง่ายๆ สอนแบบโอเค อันนี้นะ ใช้แบบนี้นะ มีคำนี้นี่นี่นี่เอาไปใช้ได้เลย และเนี่ยคือจุดเด่นของช่องติน่าคือสามารถเข้าใจได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองดูว่าเฮ้ยไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามีจุดเด่นอะไร หรือแบบบางฮาซันใช่ไหมตอนแรกที่เขามาขายของแล้วเขามีการกดกระดิ่งอะติ๊ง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 ใช่ไหมแล้วก็มีอะไรมีการบอกมีคนคอยรับเวลาพ่อฉันต้องได้กินแม่ฉันต้องได้กินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีทีมงานคอยขานรับอะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดเด่นหนึ่งของเขานะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น คือคนอื่นเวลามาขายทำไมเวลามาขายก็อันนี้นะคะสินค้าตัวนี้โอเคแคปหน้าจอหรือยังคะสนใจ CF นะคะ CF แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ CF CF อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนาะอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนคนอื่นๆใช่ไหมหรือพิมพ์ริพายอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการใช้คำหยาบหรืออะไรเงี้ยเนาะซึ่งก็แล้วแต่สไตล์แล้วแต่คนเราไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนใครแต่เอาจุดเด่นเนี่ยเอาสิ่งที่มันเป็นตัวเราเนี่ยที่ไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยเอาออกมานะคะ แล้วเราก็จะสามารถโดดเด่นได้ในสิ่งที่เราทำค่ะ ต่อไปอย่างที่3นะคะก็คือให้เราเนี่ย collab หรือว่าทำงานร่วมกับคู่แข่งของเราไปเลยนะคะ เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบสมัยก่อนที่แบบเราจะต้องแบบห้ำหั่นแบบว่าฆ่าคู่แข่งให้ตายไปเลยหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่ แต่มันคือการทำงานร่วมกันมากกว่านะคะ เช่นใน YouTube เนี่ยเราก็จะเห็นคนที่เขาทำช่องคล้ายๆกันเนี่ยเขาก็จะมาทำคลิปด้วยกันหรือว่าที่เรียกว่า collab นั่นเอง เช่นบางคนเป็น beauty blogger ใช่ไหมสอนแต่งหน้า แล้วก็มีอีกคนนึงสอนแต่งหน้า แล้วก็ทำไมมาแต่งหน้าด้วยกัน ก็เป็นการอะไรเป็นการแชร์ฐานแฟนคลับ เช่น คนนึงอาจจะติดตามผู้หญิงที่ชื่อ A อยู่ อีกคนนึงติดตามผู้หญิงที่ชื่อ B พอ A กับ B ทำคลิปด้วยกันแฟนคลับ B ก็มาตาม A แฟนคลับ A ก็มาตาม B เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีคู่แข่งมันไม่ใช่ไม่ดี แต่มันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะโตขึ้นได้อีกด้วยนะคะ อย่างตีน่าเนี่ยตีน่าบางทีก็ทำ collab กับครูสอนภาษาคนอื่น คือตีน่าไม่เคยแบบว่าเฮ้ยครูคนนี้ก็สอนอันนี้ครูนี้สอนนี้ฉันเป็นคู่แข่งกับเขาฉันจะไม่มีวันทำงานร่วมกันกับเขาฉันเนี่ยจะต้องฆ่าเขาให้ตายฉันจะต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ตีน่าไม่เคยคิดแบบนี้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าเราได้ทำคลิป collab กันคนที่รู้จักเขาแต่ไม่รู้จักตีน่าก็ได้มารู้จักตีน่าหรือคนที่ไม่รู้จักเขาแต่รู้จักตีน่าก็ทำไมก็ได้ไปรู้จักเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยมีแต่ได้กับได้นะคะ ไม่มีเสียอะไรเลย มีแต่ได้กับได้ แล้วคนดูเนี่ยหรือว่าลูกค้าของเรานะคะ ยังไงเขาก็ต้องไปเจออีกคนหนึ่งอยู่ดี ถ้าเขาไม่ซื้อของเราเขาก็ไปซื้อของอีกคนหนึ่งอยู่ดี แต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะทำให้คนเนี่ยมองเห็นเราได้เพิ่มขึ้น สามารถทำให้คนเนี่ยมองเห็นหรือว่ารู้จักเราได้เพิ่มมากขึ้นทำไมจะไม่ทำถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีคู่แข่งเนี่ยมันไม่ใช่ข้อเสียเสมอไป แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากที่จะขายของออนไลน์ อยากที่จะทำเพจใน Facebook หรือว่าทำช่อง YouTube จากสิ่งที่ชอบจากสิ่งที่ชอบนะ ตอนนี้ติน่าก็มีคอร์สนะคะ ชื่อว่าสร้าง 10 ล้านจากงานอดิเรกนะคะ สร้าง 10 ล้านจากงานอดิเรกก็คือการเอางานอดิเรกหรือสิ่งที่เราชอบทำอยู่แล้วเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นรายได้นะคะเพราะว่าติน่าก็ทำมาแล้วติน่าเนี่ยชอบภาษาอังกฤษมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนติน่าก็เลยเปลี่ยนภาษาอังกฤษของตัวเองเนี่ยที่แต่ก่อนศึกษาเป็นแค่งานอดิเรกเนี่ยมาเป็นรายได้มาเพิ่มรายได้ ให้ติน่าปีหนึ่งนะคะ 7-8 หลักเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะทำตามนะติน่าก็จะบอกตั้งแต่0ถึง10 เลยนะคะ ว่าขั้นตอนมันมียังไงบ้าง ตอนนี้นะคะคอร์สราคา 30,000 บาท แต่มีโปรโมชั่นนะคะลด 50% เหลือ 15,000 บาทนะคะลด 50% นะเหลือ 15,000 บาท เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ ก็พิมพ์มาว่าสนใจได้ข้างล่างนี้ หรือว่าจะติดต่อมาทางไลน์ก็ได้นะคะ @tinavocab นะคะ @tinavocab
พอครูได้ลงเรียนคอร์สออนไลน์นะครับคอร์สแรกที่ครูเรียนเลยก็คือคอร์สของครูติน่าเป็นคอร์สที่ครูคิดว่ามันเป็นคอร์สที่จุดประกายให้เราแบบเข้าใจเรื่องของการทำการตลาดบน Facebook ทำการตลาดออนไลน์ว่าเราจะต้องทำยังไงในรูปแบบไหนครูรู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ดีมากและทำให้ครูรู้สึกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าที่เราไปหาข้อมูลฟรีๆแบบสเปะสปะมากเลยอย่างโรงเรียนไปวันแรกก็แล้วก็นำเทคนิคมาใช้นะครับก็ขายของแล้วก็ได้ค่าคอร์สคืนเลยครูติน่าก็ให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับครูก็ไปถามอยู่เรื่อยๆนะบางทีมันติดตรงไหนแล้วก็ถามถามถามได้เลยครูเขาก็ยินดีที่จะตอบให้เรานะครับ
แล้วก็อย่างที่คุณมนตรีบอกนะคะในคอร์สนี้เนี่ยติน่าก็ให้คำปรึกษาตลอดนะถ้ามีคำถามอะไรอยากที่จะรู้นะคะหรือว่าติดตรงไหนนะคะติน่าก็สามารถที่จะให้คำแนะนำได้เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะก็สามารถพิมพ์ว่าสนใจได้ข้างใต้นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะแล้วยังไงไปเจอกันในคอร์สนะคะสวัสดีค่ะ